เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ ห้าสิบหก คุณแม่เจ้าแสดงอำนาจ ไม่เพียงแต่จะไม่ได้ให้เจ้าหกแม่กับพ่อก็พึ่งครอบครัวเจ้าหกอยู่บ่อยๆด้วยพวกเขากินของดีอะไรก็เอามาให้พวกเราส่วนหนึ่งทุกครั้งตอนนี้ภรรยาของแกกลับสงสัยว่าพวกเขาได้รับประโยชน์จากพ่อกับแม่รู้สึกละอายใจบ้างไหมคุณแม่เจ้ากล่าว พี่รองเจ้ายิ่งรู้สึกอับอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีพ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้ผมจะคุยกับหล่อนให้เข้าใจ คุณแม่เจ้ากล่าวเสียงเรียบนั่นเป็นสิ่งที่ต้องพูดกับหล่อนให้เข้าใจชัดเจน แต่ตระกูลเจ้าของเราไม่ได้มีธรรมเนียมที่จะทุบตีลูกสะใภ้ ดังนั้นแกกลับไปบอกหล่อนให้ชัดเจนว่าพวกเราสองคนไม่เคยให้เงินเจ้าหกแม้แต่เฟิร์นเดียวนั่นเป็นเงินที่เจ้าหกหามาด้วยตัวเองทั้งหมด ผมเข้าใจแล้วครับผมจะไปบอกหล่อนให้ชัดเจนพี่รองเจ้าพูดจบก็เดินออกไป คุณแม่เจ้าแอบลังเลคงจะไม่ทะเลาะกันใช่ไหมคะ ทะเลาะกันก็ดีจะได้จำไว้ให้ขึ้นใจคุณพ่อเจ้ากล่าวเสียงเรียบ เมื่อพี่รองเจ้ากลับมาก็ไม่ได้อ้อมค้อมเขาพูดกับพี่สะใภ้รองเจ้าอย่างตรงไปตรงมาคุณฟังผมให้ดีนะแม่บอกผมแล้วว่าไม่เคยแอบให้เงินเจ้าหกแม้แต่เฟิร์นเดียวหลังจากแยกบ้านก็ทางใครทางมันเจ้าหกซื้ออะไรก็เป็นเงินของเขาทั้งหมดคุณก็อย่าเอาแต่คิดเป็นตุเป็นตะงานการไม่ทำอีก พี่รองเจ้าเป็นลูกตัญญูไม่ว่าภายในใจจะโกรธพี่สะใภ้รองมากขนาดไหนแต่เขาก็ทำตามคำสั่งของพ่อแม่เขาข่มโทสะไว้ไม่มีปากเสียงกับพี่สะใภ้รองเพียงแต่พูดเรื่องนี้อย่างชัดเจน พี่สะใภ้รองรับไม่ได้ที่จู่ๆสามีก็มาพูดกับหล่อนแบบนี้ตรงๆหมายความว่าอย่างไรที่พ่อกับแม่พูดแบบนี้หรือพ่อกับแม่จะรู้แล้วว่าหล่อนคิดอะไรในใจ เป็นไปได้อย่างไรกันนอกจากสามีของตัวเองแล้วหล่อนก็ไม่เคยพูดกับใครอีกอย่างสามีของหล่อนก็ไม่มีทางบอกพ่อกับแม่ด้วย ในเวลานี้พี่รองเจ้าก็พูดอีกหนึ่งประโยคว่าหลังจากนี้คุณก็แอบฟังข้างกำแพงของพ่อกับแม่ให้มันน้อยๆหน่อยคุณไม่อายแต่ผมอาย พี่สะใภ้รองจึงเข้าใจได้ที่แท้หล่อนโดนจับได้ในเรื่องที่วันนี้ไปแอบฟังเสียแล้วหล่อนอายเสียจนหน้าร้อนเผาคนที่รักษาหน้าตาแบบหล่อนจึงระเบิดออกในทันที คุณอายคุณยังมีหน้ามาบอกว่าคุณอายฉันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรล่ะคิดไม่ถึงเลยนะว่าคุณจะพูดกับฉันแบบนี้คุณยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าพ่อกับแม่เอาแต่ลำเอียงไปหาน้องสามีตลอดฉันพูดอะไรงั้นเหรอก็เพื่อเศษผักพวกนั้นไม่ใช่เหรอปากของฉันแค่คนเดียวมันจะกินสักเท่าไรกันเชียวฉันทำไปเพื่อใครล่ะ คุณยังมาพูดแบบนี้กับฉันอีกคุณยังมีจริยธรรมหลงเหลืออยู่ไหมเจ้ารองเจ้าตั้งแต่ฉันแต่งงานกับคุณในวันนั้นฉันก็ไม่เคยได้ใช้ชีวิตดีๆสักวันเลยนี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วฉันต้องลุกขึ้นมากลางดึกปรนนิบัติทั้งคนแก่ทั้งเด็กฉันพูดอะไรได้เหรอ ฉันคลอดลูกชายให้พ่อแม่ของคุณตั้งสองคนฉันทำให้พวกเขาทั้งสองคนไม่ต้องผิดหวังแล้วแต่คุณกลับบอกว่าฉันหน้าไม่อายแบบนี้เนี่ยนะ พี่สะใภ้รองเจ้ายิ่งพูดก็ยิ่งทุกข์จนถึงขั้นร้องไห้โฮออกมา พี่รองเจ้าเดิมทีกำลังข่มโทสะไว้แต่กลับถูกกระตุ้นเพราะคำพูดของพี่สะใภ้รองเจ้าจึงตะคอกเสียงดังหุบปากถ้าคุณทำเรื่องดีๆยังต้องกลัวว่าคนอื่นจะมาด่าอีกเหรอ ลูกทั้งสามคนตกใจจนวิ่งออกไปหาคุณพ่อเจ้าและคุณแม่เจ้าแล้ว คุณปู่คุณย่าคะพ่อกับแม่ทะเลาะกันแล้วต้าหยาวิ่งออกมาพร้อมกับน้องชายทั้งสองคนพลางตะโกนบอก เด็กๆตะโกนแบบนี้บ้านพี่สามเจ้าและพี่สี่เจ้าก็ได้ยินเช่นกัน ตอนนี้ทุกคนยังไม่นอนจึงใส่รองเท้าแล้ววิ่งออกมา เกิดอะไรขึ้นฉันได้ยินพี่รองกับพี่สะใภ้รองทะเลาะกันแล้วพี่สามเจ้าถามด้วยสีหน้าประหลาดใจ ไม่รู้สิผมได้ยินต้าหยาตะโกนว่าทะเลาะกันแล้วพี่สี่เจ้าเองก็แปลกใจช่วงกลางคืนพี่รองกับพี่สะใภ้รองก็ยังดีๆอยู่เลยทำไมถึงทะเลาะกันได้ล่ะ พี่สะใภ้สี่เจ้าข่มกลั้นความตื่นเต้นหล่อนพูดเร่งว่ายังจะพูดอะไรอีกล่ะรีบไปดูสิ เพียงไม่นานคุณแม่เจ้าก็เดินไปพร้อมกับต้าหยาเถี่ยต้านและหลูต้าน คุณพ่อเจ้าไม่ได้ไปถึงอย่างไรเรื่องแบบนี้เขาที่เป็นพ่อสามีก็จัดการไม่ได้อยู่ดี เจ้าเหวินเทาและเย่ฉูนอนอยู่ในห้องด้านหลังอยู่ห่างจากที่นี่ค่อนข้างไกลอีกอย่างก็เพิ่งจะพลอดรักอย่างเร้าร้อนไปจึงนอนหลับฝันหวานไปแล้วเย่ฉูที่ถูกทำให้เหนื่อยซ้ำไปซ้ำมาได้ยินเสียงเคลื่อนไหวจึงพูดด้วยเสียงสลึมสลือเหวินเทาคุณได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เจ้าเหวินเทาได้ยินอย่างชัดเจน ภายในใจก็แอบแค่นเสียงเย็นเขาจูบภรรยาอย่างอบอุ่นพลางพูดปลอบใจเรื่องเล็กๆไม่ได้สำคัญอะไรนอนเถอะไม่ต้องสนใจหรอก เย่ชูชูเองก็ง่วงนอนมากแล้วเธอพิงอยู่ในอ้อมกอดของสามีเพียงไม่นานก็พลอยหลับไปอากาศหนาวแบบนี้มีผู้ชายนอนกอดอยู่ใต้ผ้าห่มที่แสนอบอุ่นนั้นช่างรู้สึกสบายสุดๆไปเลย อีกอย่างเมื่อครู่ขาทั้งสองข้างของเธอก็ถูกเขายกขึ้นร่างกายของเธอถูกกระทำซ้ำและซ้ำเล่าราวกับตุ๊กตาผ้าขี้ริ้วเธอจึงหมดแรงแล้วจริงๆเพียงไม่นานก็พลอยหลับไปอีกรอบ ตอนนี้ภายในห้องทางซ้ายของลานบ้านที่อยู่ด้านหน้าสุดสงครามครอบครัวกำลังปะทุ ตอนที่พี่สามเจ้าและคนอื่นๆมาถึงก็พบว่าพี่รองเจ้าและพี่สะใภ้รองเจ้ากำลังด่ากันอยู่ถึงจะพูดว่ากำลังด่ากันแต่อันที่จริงพี่สะใภ้รองต่างหากล่ะที่กำลังด่าส่วนพี่รองเจ้าก็แค่ย้อนกลับไปสองสามประโยคเขาไม่ใช่คนที่ถนัดในการทะเลาะเลย พี่สะใภ้สามเจ้าเห็นพี่สะใภ้รองที่โดยปกติจะเป็นคนประณีตอยู่เสมอนั่งอยู่บนเตียงด้วยผมเผ้ารุงรังน้ำมูกน้ำตาไหลเลอะเต็มหน้าอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันแสนลำบากหล่อนก็ถึงกับประหลาดใจจากนั้นก็รีบไปนั่งข้างๆพี่สะใภ้รองพลางกล่าวพี่สะใภ้รองเป็นอะไรไปคะพี่รองพี่ทำอะไรดูสิพี่สะใภ้รองร้องให้ใหญ่แล้วพี่พูดให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหม พี่รองเจ้าไม่อยากทะเลาะกับภรรยาของน้องชายเขาจึงนั่งลงบนพื้นด้วยท่าทางกระฟัดกระเฟียดแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร พี่สามเจ้าและพี่สี่เจ้าพูดอยู่ข้างพี่รองเกิดอะไรขึ้น ดวงตาของพี่สะใภ้สี่กำลังทำงานจนยุ่งเหยิงไปหมดหล่อนยืนนิ่งอยู่กับที่มองคนนี้ที่คนนู้นทีภายในใจก็ลอบซุบซิบถึงขั้นสุดพูดตามไปว่านั่นสินี่มันอะไรกันเนี่ยคะดึกดื่นป่านนี้ทุกคนเขาหลับกันหมดแล้วยังดีๆอยู่เลยทำไมถึงทะเลาะกันล่ะ พี่สะใภ้รองไม่สนใจหล่อนเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ พี่สะใภ้สามปลอบใจพี่สะใภ้รองพี่สะใภ้รองไม่ต้องร้องนะคะร้องให้เดี๋ยวตาก็บวมหมดหรอกดูสิผมเผ้ายุ่งเหยิงไปหมดแล้ว พี่สะใภ้รองเจ้าไม่ได้สนใจพี่สะใภ้สี่ที่เอาแต่ยืนมองเรื่องสนุกหล่อนดึงมือสะใภ้สามพลางกล่าวขณะร้องไห้น้องสะใภ้สามแบบนี้คงไปกันไม่รอดแล้วฉันเองก็ไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปแล้วเหมือนกัน ฉันทนไม่ไหวแล้วฮือฮือ พี่สะใภ้รองพูดอะไรเนี่ยคะอย่าพูดอะไรมั่วๆสิชีวิตแบบนี้ดีจะตายไปลูกชายสองคนลูกสาวอีกหนึ่งพี่มีทั้งลูกสาวลูกชายจะมีชีวิตต่อไปไม่ได้ได้ยังไงกันพี่สะใภ้สามรีบกล่าว เธอก็ลองถามเขาดูสิเขานั่นแหละที่ทำให้ฉันมีชีวิตต่อไปไม่ได้พี่สะใภ้รองร้องไห้โฮอีกครั้ง คุณแม่เจ้าที่ถูกหลานๆทั้งสามเรียกมาก็มาถึงแล้ว ครั้นเห็นสะใภ้รองเจ้าที่ถูกจับได้ว่าแอบลักฟังมุมกำแพงยังกล้าพูดจาสาเสียเทเสีย นางจึงไม่เกรงใจอ้าปากด่าซ้ำพวกฉันยังไม่ตายจะมาร้องคร่ำครวญดึกดึกดื่นดื่นเพื่ออะไร พี่สะใภ้รองเจ้าเห็นแม่สามีเดินมาความรู้สึกไม่สบายใจที่ถูกจับได้ว่าตนแอบไปยืนฟังมุมกำแพงทำให้หล่อนยิ่งงอรู้สึกอับอายเกินกว่าจะหาสิ่งใดเทียบเทียมทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะพวกคุณทั้งสองเหรอที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาหากพวกคุณไม่ลำเอียงรักน้องสามีเล็กมากกว่าฉันจะทำเรื่องน่าอายแบบนี้ได้อย่างไรกัน แม่คะแม่ก็ถามพ่อของลูกฉันดูสิคะฮือฮือพี่สะใภ้รองเจ้าร้องไห้ คุณแม่เจ้าย่อมรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น นางแค่นเสียงเย็นก่อนยอกย้อนกลับไปฉันรู้ดีว่าลูกชายของฉันเป็นยังไงยังต้องถามอะไรอีกมีแต่เธอนั่นแหละที่ฉันต้องถามลูกชายของฉันตบเธอหรือว่าเหน็บแนมเธอล่ะถึงทำให้เธอตะโกนโวยวายกลางดึกแบบนี้ถ้าเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไปโดยที่ไม่มีใครรู้คงคิดว่าตระกูลเจ้าร่วมมือกันเรียนรู้ระบบศักดินาเก่ามาทรมานลูกสะใภ้แบบเธอไปแล้วมั้ง พี่รองเจ้ากล่าวแม่ผมยังไม่ได้ทุบตีหล่อนเลยผมก็แค่พูดกับหล่อนให้ชัดเจนแต่หล่อนก็เอาแต่ร้องไห้โอดครวญอยู่นั่นแหละ คุณแม่เจ้าย่อมรู้ดีว่าลูกชายรองของตนเองเป็นอย่างไรทั้งยังเป็นคนไม่มีอนาคตแม้แต่เมียตัวเองก็ยังควบคุมไม่อยู่ ดูอย่างเจ้าหกสิชูชูจะทำอะไรก็ให้เขาเป็นใหญ่ทั้งหมด
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ